สวัสดีครับ ผม Aj Trynh Phoraksa นักอาชญาวิทยานะครับ วันนี้เป็น EP พิเศษนะครับที่ติดตามข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาวันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานด้วยที่มันมีข่าวเกี่ยวกับเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ แต่จริงๆหากมองลึกลงไป เรามาดูกันว่าข่าวเครนถล่มเนี่ยที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เกิดจากบริษัทที่รับเหมาบริษัทเดิมๆที่กระทำผิดซ้ำแล้วก็มีคนเสียชีวิตรวมๆแล้ว100กว่ารายจากหลายๆโครงการนะครับ ข่าวนี้ถือเป็นอาชญากรรมหรือไม่นะครับ ข่าวนี้เนี่ยอาจจะถือว่าเป็นอาชญากรรมได้แต่ว่าไม่ใช่โดยอัตโนมัตินะครับ ต้องขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ระดับความผิดแล้วก็โครงสร้างความรับผิดชอบ ถ้าแยกเป็น3ชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้สับสนระหว่างอุบัติเหตุ ความผิดทางอาญาและอาชญากรรมเชิงองค์กร เดี๋ยวจะอธิบายทีละข้อนะครับ ตามกฎหมายอาญาไทยเนี่ยถือเป็นอาชญากรรมหรือไม่นะครับ การที่ปล่อยให้มีการประมาทเลินเล่อแล้วทำให้สิ่งก่อสร้างหรืออะไรที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของตัวเอง สร้างความเสียหายกับสังคมและมีรวมถึงมีผู้เสียชีวิตเนี่ยคำตอบคือมีฐานความผิดทางอาญาได้นะครับ ตามระบบกฎหมายไทย แต่เหตุการณ์ลักษณะนี้มักจะเข้าข่ายประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ซึ่งเป็นความผิดทางอาญาโดยชัดเจนนะครับ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ กฎหมายไทยมักมองว่าอาชญากรรมเป็นอาชญากรรมโดยประมาท ไม่ใช่อาชญากรรมร้ายแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นที่สหรัฐอเมริกากรณีแบบนี้จะถือว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงนะครับ ในทางปฏิบัติแล้วประเทศไทยนะผู้ถูกดำเนินคดีมักจะเป็นระดับปฏิบัติการ ถ้าบริษัทในฐานะองค์กรแทบจะไม่ถูกตั้งข้อหาทางอาญาเลยนะครับ ซึ่งตามหลักอาชญาวิทยานี่คืออาชญากรรมเชิงองค์กรครับ หรือ organization crime นะครับ ในทางอาชญาวิทยาเนี่ยอาชญากรรมไม่ได้จำกัดเฉพาะฆาตกรรมลักทรัพย์ หรือว่าทำลายร่างกายเท่านั้น แต่เป็นการตัดสินใจเชิงองค์กรที่ละเมิดมาตรฐานความปลอดภัยด้วย และก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตมนุษย์อย่างคาดหมายได้ คือสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าสมมุติว่าถ้าใช้วัสดุคุณภาพต่ำหรือว่าไม่มีการควบคุมการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานเนี่ยมันเล็งเห็นอยู่แล้วว่าอนาคตจะเกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเกิดกับสภาพแวดล้อมทรัพย์สินของรัฐ แล้วก็ชีวิตของมนุษย์นะครับ มันคาดการณ์ได้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้น หากพบว่ามีการลดต้นทุนด้านความปลอดภัย หรือว่ามีการเร่งงานโดยรู้ถึงความเสี่ยง มีการละเลยคำเตือนทางวิศวกรรม หรือมีอุบัติเหตุซ้ำซากในรูปแบบเดียวกัน เข้าข่าย Organization Negligence นะครับ แล้วก็ Corporate Crime แม้กฎหมายไทยจะไม่เรียกชื่อตามนี้ แต่ในทางอาชญาวิทยาก็ถือเป็นอาชญากรรมครับ ซึ่งเส้นแบ่งสำคัญระหว่างอุบัติเหตุกับอาชญากรรมเนี่ย หัวใจหลักของมันอยู่ที่คำถามเดียวเลยก็คือ ความตายนี้สามารถคาดการได้และป้องกันได้หรือไม่นะครับ ถ้าคาดการไม่ได้เลย ถือเป็นอุบัติเหตุครับ แต่ถ้าคาดการได้แต่ไม่ป้องกัน ถือเป็นความประมาททางอาญานะครับ ถ้าคาดการได้ซ้ำซากและยังคงดำเนินการต่อ ถือเป็นอาชญากรรมเชิงโครงสร้างนะครับ อุบัติเหตุครั้งเดียวอาจจะไม่ใช่อาชญากรรมนะครับ แต่อุบัติเหตุซ้ำๆในรูปแบบเดิม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ หากใช้มาตรฐานประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นกรอบของอังกฤษ อเมริกา และญี่ปุ่น เหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ เป๊ะๆ อาจจะถูกตั้งข้อหาเป็น involuntary manslaughter นะครับ corporate manslaughter นะครับ หรือว่า professional negligence causing death นะครับ ซึ่งเป็นอาชญากรรมเต็มรูปแบบ ก็คือเป็นความผิด อาญาโดยประมาทนะครับ แล้วก็เป็นการ ก่อเหตุขององค์กรโดยตั้งใจเลินเล่อนะครับ ประมาท เรามาดูกันบ้างว่าบริษัทเดียวกันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงว่าภายในปี ที่ผ่านมาเกิดความเสียหายอะไรบ้างนะครับ บริษัทที่เป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเครนที่ถล่มนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มกราคมนะครับ เครนถล่มบนพระราม 2 นะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ก็คือทำให้มีคนติดอยู่ใต้ซากและได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตทันทีก็มี ยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 2 คนนะครับ การตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นก็คือ อาจเกิดจากการทรุดตัวของขาฐานเครน หรือความไม่มั่นคงของฐานรองรับ ภาพรวมแล้วกัน ภาพรวม ของบริษัทรับเหมานี้นะครับ บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน นะครับ หรือ ITD เป็นผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างหลายแห่งในประเทศไทยนะครับ เอาที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุใหญ่หลายครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้นะครับ มีด้วยกันอยู่ 4 เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อวานครับ เมื่อวานวันที่ 14 มกราคม 2569 นะครับ เครนถล่มใส่ขบวนรถไฟที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 คนและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่ระดับประเทศนะครับ ที่เรียกว่า 2026 Six Kyo Train Disaster นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เหตุการณ์ที่ 2 ครับ ห่างกันแค่ 1 วันเท่านั้นก็คือเกิดขึ้นวันนี้นะครับ เครนถล่มบนถนนพระราม 2 จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเบื้องต้นนะครับ น่าจะมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอีกครั้ง ซึ่งจำนวนยังไม่แน่นอนแต่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอย่างน้อย 2 คนนะครับ ต่อมาครับ วันที่ 15 มีนาคมปีที่แล้วครับ การถล่มของโครงสร้างทางด่วนสะพานในอดีต เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างทางด่วนพระราม 3 ดาวคะนอง Expressway ซึ่ง บริษัทนี้เป็นหนึ่งในผู้รับเหมานะครับ มันทรุดตัวและถล่มลงบนถนนพระราม 2 อีกแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 7 คนและบาดเจ็บหลายสิบคน ส่วนเหตุการณ์ที่ 4 เกิดขึ้นมาไม่นานมานี้ก็คือปีที่แล้วเรื่องตึกสตง.นะครับ ซึ่งถล่มลงมามีผู้เสียชีวิตเกือบ 100 คน ซึ่งได้รับการรายงานในสื่อระหว่างประเทศว่าบริษัทนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ แค่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้นะครับ เหตุการณ์ 4 เหตุการณ์ส่งผลให้มีคนเสียชีวิต ทั้งหมด 136 คนนะครับ 136 คน ลองมาเปรียบเทียบบ้างดีกว่า ถ้าเป็นเหตุการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาจะโดนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การรับผิดทางอาญาหรือ criminal liability นะครับ liability นะครับ หากพบว่าเกิดจากการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เราเรียกว่า gross negligence นะครับ หรือรู้ว่ามีความเสี่ยงแต่ยังคงดำเนินการต่อก็คือ reckless disregard ระดับบริษัทจะถูกดำเนินคดีอาญาและตั้งข้อหานะครับ criminal negligence แล้วก็ involuntary manslaughter นะครับ หากการกระทำขององค์กรนำไปสู่การเสียชีวิต ปรับเป็นเงินสูงมากหลายสิบถึงหลายร้อย ล้านดอลลาร์ ศาล จะสั่งให้เป็น corporate probation หรือต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของศาลอีกหลายปีนะครับ ระดับผู้บริหารวิศวกรและผู้ควบคุมงานอาจจะติดคุกจริงนะครับ ซึ่งจำคุกตั้งแต่หลายปีจนถึงหลายสิบปีต่อ 1 คดีหากมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบก็คือ Department of Justice หรือ DOJ นะครับ แล้วก็อัยการของรัฐก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มากไปกว่านั้นนะครับ ต้องรับผิดชอบทางแพ่งด้วยครับ เราเรียกว่า civil liability นะครับ ถือเป็นส่วนที่หนักที่สุดในทางเศรษฐกิจนะครับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตสามารถฟ้อง เรียกค่าเสียหาย ค่าบาดเจ็บ แล้วก็ศาลสามารถสั่งให้ชดเชยค่าเสียหายเชิงลงโทษได้ไม่ใช่แค่ชดเชยเท่านั้น ตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงในสหรัฐอเมริกาคดีใหญ่ระดับนี้นะครับ ต้องชดเชยรวมหลายพันล้านดอลลาร์ และก็บริษัทประกันอาจจะปฏิเสธการคุ้มครองด้วยหากพบว่าฝ่าฝืนมาตรฐานความปลอดภัย มีอีกยังไม่จบนะครับ ถ้าเป็นที่สหรัฐอเมริกาจะโดนอะไรอีก โดนลงโทษด้านความปลอดภัยแรงงานครับ หรือเราเรียกว่า OSHA นะครับ Occupational Safety and Health Administration บทลงโทษปรับสูงสุดก็คือการละเมิดโดยเจตนา สั่งหยุดงานก่อสร้างทันที บังคับปรับปรุงมาตรฐานทั้งหมดก่อนกลับมาดำเนินการ หากฝ่าฝืนซ้ำ ซึ่งเคสของประเทศไทย 4 ครั้งใน 1 ปีแล้วนะครับ จะโดนโทษอาญาเพิ่ม และยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ วิศวกรจะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาต บริษัทจะถูกถอดออกจากรายชื่อผู้รับเหมาที่ได้รับอนุญาต และข้อนี้น่าสนใจมาก ห้ามรับงานรัฐ ทั้งในระดับรัฐและรัฐบาลกลางนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ State Licensing Board นะครับ Federal Contracting Authorities ส่วนผลกระทบทางด้านธุรกิจ หากเป็นบริษัทที่จดทะเบียนนะครับ ราคาหุ้นอาจจะร่วงทันที 50-90% ก็คือล้มละลายได้เลยนะครับ ผู้ถือหุ้นอาจจะฟ้องได้ครับ ผู้บริหารอาจถูกฟ้องได้ครับ บริษัทอาจเข้าสู่การล้มละลายครับ โอเค ทีนี้ลองมาเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทย ประเทศญี่ปุ่น กับสหรัฐอเมริกาบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ ภาพรวมเชิงโครงสร้างแล้วเนี่ย เราเอามาเปรียบเทียบกัน 3 ประเทศเนาะ มุมมองของรัฐเนี่ย รัฐไทยมักจะมองว่าเป็นอุบัติเหตุ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาจะมองว่านี่คืออาชญากรรมองค์กรนะครับ ส่วนญี่ปุ่นครับ เขาจะบอกว่านี่คือความล้มเหลวเชิงหน้าที่นะครับ ใครเป็นผู้รับผิดชอบ ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือผู้ปฏิบัติงานระดับล่างนะครับ ที่มักจะต้องรับผิดชอบ ส่วนที่อเมริกาบริษัทกับผู้บริหารจะต้องรับผิดชอบ ที่ญี่ปุ่นครับ ผู้บริหารตามสายบังคับบัญชาต้องรับผิดชอบครับ แนวคิดหลักบ้างครับ ที่ไทยเราจะเรียกว่าประมาทนะครับ สหรัฐอเมริกาก็คือประมาทเลินเล่อทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือสร้างความเสียหายนะครับ ญี่ปุ่นถือเป็นคดีต้องมีการรับผิดครับ ความเร็วบ้างครับ ความเร็ว ความเร็วในการดำเนินคดีนะครับของไทยช้าครับ ของสหรัฐอเมริกาเร็ว ส่วนญี่ปุ่นเร็วและเด็ดขาดด้วยนะครับ ส่วนวัฒนธรรมการลาออกของไทยเป็นที่รู้กันอยู่แทบไม่มีนะครับ สหรัฐอเมริกาก็ไม่มีเช่นกันแต่เน้นดำเนินคดีครับ ญี่ปุ่นลาออกทันที ความต่างกันนะครับ ส่วนความรับผิดทางอาญาประเทศไทยครับ ผู้ถูกดำเนินคดีคือ คนงานวิศวกรหน้างานโฟร์แมน ผู้บริหารงานระดับสูงแทบไม่เคยถูกฟ้องส่วนโทษจำคุกวงเล็บมักรอลงอาญาค่าปรับก็ไม่สูงนะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาครับคนถูกดำเนินคดีก็จะเป็นบริษัทที่เป็นนิติบุคคลนะครับ CEO ครับประธานบริษัทนะครับ Project Director แล้วก็ Safety Officer อเมริกาจำคุกจริงนะครับหลายปีไม่รอลงอาญาด้วยและถูกปรับหลายร้อยหลายพันล้านดอลลาร์ หลักคิดง่ายๆของอเมริกาก็คือองค์กรฆ่าคนได้องค์กรก็ต้องติดคุกผ่านผู้บริหารนะครับ ซึ่งถ้าเป็นญี่ปุ่นจะใช้กฎหมายอ่านว่า ผมอ่านเองนะไม่รู้อ่านยังไงเกียวมูโจคาชิสุชิซิไซนะครับ เป็นความประมาทในการประกอบวิชาชีพเป็นเหตุทำให้ตาย ผู้ถูกดำเนินคดีคือผู้จัดการโครงการนะครับกรรมการบริษัทที่กำกับดูแลส่วนโทษจำคุกจริงทันทีเหมือนอเมริกานะครับ และไม่มีรอลงอาญาง่ายๆหากมีผู้เสียชีวิตหลายรายนะครับ หลักคิดของญี่ปุ่นง่ายๆก็คือตำแหน่งอะไรเท่ากับความรับผิดนั้นนะครับ ความรับผิดทางแพ่ง ฟ้องค่าเสียหายได้ไหมที่ไทยได้สหรัฐได้ญี่ปุ่นก็ได้ ถ้าเป็นค่าเสียหายครับที่ไทยได้ต่ำที่สุดสหรัฐอเมริกาได้สูงมากญี่ปุ่นได้ปานกลางถึงสูงนะครับ ส่วน การลงโทษที่ต้องจ่ายค่าปรับแทนการเชิงลงโทษที่ไทยไม่มีเลยญี่ปุ่นไม่มีสหรัฐอเมริกามี คดีหมู่แทบไม่มีครับที่ไทย สหรัฐมีสูงครับญี่ปุ่นจำกัดครับ ในมิตินี้นะครับสหรัฐอเมริกา ส่งผลกระทบกระเทือนมากที่สุดเจ็บสุดเลยบริษัทสามารถล้มละลายจากคดีแพ่งแม้คดีอาญายังไม่จบนะครับ มาตรฐานการปกครองและวิชาชีพประเทศไทยระงับงานแค่ชั่วคราว ไม่ค่อยเพิกถอนใบอนุญาต ปรับตามกฎหมายควบคุมอาคารซึ่งปรับไม่เยอะยังรับงานต่อได้ทันทีในหลายกรณีอีกต่างหาก สหรัฐอเมริกาองค์กรโอชานะครับสั่งหยุดงานทันทีเพิกถอนใบอนุญาตทันที แล้วก็ห้ามรับงานรัฐทุกระดับ แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังทุกโครงการแม้ว่าโครงการจะสำเร็จแล้วด้วย ญี่ปุ่นระงับโครงการนะครับ แล้วก็ blacklist เงียบๆนะครับ เราเรียกว่า silent blacklist บริษัทไม่ตายครับ แต่ไม่มีใครจ้าง ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่น ส่วนมาดูบริบท social sanction หรือบทลงโทษทางสังคมบ้างนะครับ ประเทศไทยนะครับ ข่าวเงียบครับ แล้วก็ลืม บางครั้งก็ดึงป้ายที่เป็นชื่อโครงการที่เป็นชื่อบริษัทตัวเองออก ซึ่งในเคสนี้ก็ดึงป้ายออกเช่นกันนะครับ ผมมีหลักฐานด้วยว่าป้ายถูกดึงออก หลังจากที่ตึกสตงถล่มนะครับ สหรัฐอเมริกาครับจะโดนอะไรบ้างบทลงโทษทางสังคมก็คือสื่อขุดแล้วก็นักลงทุนฟ้องครับ ญี่ปุ่นครับผู้บริหารลาออกแล้วก็สังคมกดดันสูงให้ต้องรับผิดชอบ ในญี่ปุ่นต่อให้กฎหมายยังไม่ตัดสินสังคมตัดสินแล้วครับ ประเทศไทยลงโทษที่ปลายสายงานตัวเล็กสุดไม่แตะโครงสร้างอำนาจ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับลงโทษองค์กรและผู้นำใช้กฎหมายเป็นอาวุธ ส่วนญี่ปุ่นลงโทษผ่านวัฒนธรรมความรับผิด ความอับอายทางสังคมรุนแรงกว่าการติดคุกนะครับ เราเรียกว่าshaming นะครับ social shaming shaming คือการทำให้อับอายเนี่ยเป็นการลงโทษของญี่ปุ่น ถ้าจะเอาประโยคเดียวที่อธิบายทั้งหมดเลยก็ประเทศไทยถามว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใครเป็นคนทำพลาด ถ้าเป็นอเมริกาจะถามว่าใครปล่อยให้มันเกิด ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะถามว่าใครควรรับผิดชอบในฐานะผู้นำ แค่นี้ก็สะท้อนความแตกต่างของด้านโครงสร้างของแต่ละประเทศแล้วนะครับ คำถามที่ผมสนใจคือ ถ้าบริษัทนี้ทำผิดตั้งแต่ครั้งแรกและทำให้มีผู้เสียชีวิตทำไมยังคงได้รับงานรัฐอย่างต่อเนื่องนะครับคำถามนี้เป็นคำถามเชิงโครงสร้างอำนาจนะครับ ไม่ใช่คำถามเชิงอารมณ์ แล้วก็คำตอบก็ตรงไปตรงมาเช่นกันก็คือ ระบบรัฐของไทยไม่ผูกความผิดพลาดด้านความปลอดภัยเข้ากับสิทธิ์ในการรับงานรัฐ หมายความว่า คือเมื่อเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยจะไม่ถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัติครับ อัตโนมัติครับ จะถูกตัดสิทธิ์จริงๆต่อเมื่อพิสูจน์ให้เห็นชัดได้ว่ามีทุจริตมีฮั้วประมูลปลอมเอกสารและคดีอาญาถึงที่สุดที่ผูกกับการทุจริตโดยตรง ความตายจากความประมาทถูกมองว่าเป็นอุบัติเหตุในการปฏิบัติงาน และดันแยกออกจากคุณสมบัติผู้รับเหมา ผลคือต่อให้มีผู้เสียชีวิตมากแค่ไหนบริษัทก็ยังจะผ่านคุณสมบัติ ทางเอกสารนะครับ ระบบราชการไทยใช้แนวคิดใครเซ็นนะ responsibility by signature นะครับใครเซ็นคนนั้นผิดไม่ใช่ผลเกิดขึ้นเพราะใครคนนั้นผิดนะครับ ถ้าโฟร์แมนเซ็นโฟร์แมนโดนวิศวกรคุมงานเซ็นวิศวกรโดน ถ้าผู้บริหารบริษัทไม่เซ็นไม่โดนนะครับ โอเค ต่อมานะครับพอเรามาพูดในแง่ของ Rule of Law หรือว่าหลักนิติธรรมนะครับ หลักนิติธรรมหรือ Rule of Law เนี่ยคือ กฎหมายหลักนิติธรรมอ่ะไม่ใช่พูดถึงกฎหมายเท่านั้นแต่ต้องหมายถึงระบบที่ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ความรับผิดต้องผูกกับผลของการกระทำนะครับ กฎหมายถูกบังคับใช้อย่างเสมอภาคโดยไม่เลือกปฏิบัติ ในบริบทของโครงสร้างรัฐแล้ว Rule of Law นะครับต้องทำหน้าที่คุ้มครองชีวิตประชาชนไม่ใช่เพียงทำให้โครงการสำเร็จหรือเสร็จตามแผน ซึ่งปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศไทยหรือ Rule of Law เนี่ยมันเป็นแบบเอกสาร ซึ่งกรณีบริษัทรับเหมาที่เคยมีประวัติอุบัติเหตุร้ายแรงแต่ยังได้งานรัฐนะครับสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง4ประการ ข้อที่1ก็คือกฎหมายไม่ผูกผลลัพธ์กับสิทธิ์ กล่าวก็คือเขาตรวจสอบคุณสมบัติทางเอกสาร แต่ไม่ผูกกับเมื่อส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์แล้วเนี่ย การมีสิทธิ์ในการรับงานมันควรจะถูกเพิกถอนไปด้วย กลายเป็นว่าบริษัทอาจจะถูกต้องตามกฎหมายแต่ล้มเหลวตามหลักนิติธรรมนะครับใครกำลังเรียนนักศึกษาคนไหนกำลังเรียนเรื่อง Rule of Law หรือ Rule by Law อยู่ก็สามารถนำกรณีศึกษานี้ไปวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ ความรับผิดไม่ได้ไต่ตามอำนาจด้วยครับในทางปฏิบัติผู้ดำเนินคดีมักเป็นคนระดับปฏิบัติการซึ่งผู้บริหารระดับนโยบายไม่ถูกผูกความรับผิดนะครับ ซึ่งขัดกับหลัก Rule of Law โดยตรง เพราะอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ผู้บริหารแต่ทำไมความผิดตกอยู่ในผู้ไม่มีอำนาจ คนไทยเมื่อได้ฟังแล้วก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ การเลือกปฏิบัติโดยโครงสร้างนะครับ แม้กฎหมายจะใช้ถ้อยคำเดียวกัน แต่การบังคับใช้ต่างกันนะครับเพราะบริษัทเล็กจะเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์มากกว่าส่วนบริษัทใหญ่ถูกมองว่ารัฐจำเป็นต้องใช้เนื่องจากความสามารถในการรับเหมางานใหญ่มีตัวเลือกไม่มากนะครับ บทลงโทษเชิงยับยั้งก็แทบจะไม่มีเลยไม่มีการตัดสิทธิ์อัตโนมัติไม่มีการใส่แบล็คลิสต์ในเรื่องของความประมาทเลินเล่อเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีการ จ่ายค่าปรับ เป็นการลงโทษนะครับ ระบบกฎหมายไทยจึงไม่สร้างแรงจูงใจให้บริษัทเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับสังเกตเห็นได้จากปีที่แล้ว รวมถึงต้นปีนี้ผ่านมาประมาณแค่13เดือนเท่านั้นนะครับมีทั้งหมด4อุบัติเหตุครั้งใหญ่โดยบริษัทเดิมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันแล้ว130กว่าคนนะครับ หากเปรียบเทียบในเชิงหลักการนะครับ ว่า rule of law หรือหลักนิติธรรมทำงานยังไงนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเน้นความถูกต้องตามขั้นตอนก็เน้นเอกสาร สหรัฐอเมริกาเน้นความรับผิดขององค์กรนะครับ ที่ญี่ปุ่นเน้นความรับผิดของผู้นำ เห็นได้ชัดเลยว่าประเทศไทยหาน้อยมากที่เกิดความผิดขึ้นแล้วผู้นำจะออกมาลาออกนะครับ ประเทศที่ rule of law หรือหลักนิติธรรมทำงานจริงๆเนี่ยถ้าความตายเกิดจากความประมาทนะครับ เท่ากับความล้มเหลวเชิงระบบไม่ใช่เหตุสุดวิสัย อุบัติเหตุเกิดครั้งเดียวเชื่อได้ว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ถ้าเกิดซ้ำซากถึงขั้น 4 ครั้ง มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ตอนนี้ประชาชน คงจะตั้งคำถามจากผลกระทบที่เกิดจากความชอบธรรมของรัฐเนาะเมื่อรัฐยังให้สัญญาแก่บริษัทที่มีประวัติการทำให้เกิดความสูญเสียซ้ำซากแบบนี้ ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ ผมจะตั้งคำถามว่ารัฐปกป้องใครครับ รัฐใช้กฎหมายเพื่อใครนะครับ แล้วก็ชีวิตประชาชนมีน้ำหนักเท่ากับกำหนดการก่อสร้างหรือไม่ ในเมื่อหลักนิติธรรมหรือ rule of law เนี่ยไม่สามารถคุ้มครองชีวิตและความชอบธรรม ของรัฐ มันก็จะค่อยๆถูกบ่อนเซาะนะครับ ผมหมายถึงหลักนิติธรรมเนี่ย หากพูดถึงข้อเสนอเชิงนโยบายตามหลักนิติธรรมสากลนะครับ ข้อเสนอผมมี 4 ข้อครับ หากมีผู้เสียชีวิตเกินเกณฑ์ครับ ต้องพักสิทธิ์รับงานรัฐทันที แล้วก็ผูกความรับผิดถึงผู้บริหารระดับการตัดสินใจนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเล็กๆหน้างาน เปิดเผยสถิติอุบัติเหตุของผู้รับเหมาทุกรายครับ แล้วก็แยกจากหน่วยของเจ้าของโครงการครับ กฎหมายหากกฎหมายยังยอมให้บริษัทที่ทำให้คนตายได้รับงานจากรัฐโดยไม่มีผลกระทบเชิงโครงสร้าง นั่นไม่ใช่ rule of law หรือหลักนิติธรรมแล้วครับ แต่เราเรียกว่า rule by procedure นะครับ ในระยะยาวระบบที่ไม่เรียนรู้จากความตายจะผลิตความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ในทางอาชญาวิทยา ตรงตามหลักกฎหมายและหลักอาชญาวิทยานะครับ ข่าวเครนถล่มนี้นะครับ ถือเป็นอาชญากรรมได้ แต่ในสำหรับประเทศไทยไม่ใช่โดยอัตโนมัติ จะต้องพิสูจน์ระดับความผิดและโครงสร้างก่อน ตามหลักอาชญาวิทยาอย่างเดียวโดยไม่สนกฎหมายนี่คืออาชญากรรมครับ เราเรียกว่าอาชญากรรมเชิงองค์กรหรือ organizational crime นะครับ ในทางอาชญาวิทยาไม่ได้จำกัดเฉพาะฆาตกรรมลักทรัพย์หรือทำร้ายร่างกายเท่านั้น รวมถึงการตัดสินใจเชิงองค์กรที่ละเมิดมาตรฐานความปลอดภัยด้วย และก่อให้เกิดการสูญเสียของมนุษย์อย่างคาดหมายได้นะครับ โอเค สรุป ข่าววันนี้นะครับ ซึ่งมันอ้างไปถึงข่าวตึกถล่มปีที่แล้ว ข่าว สะพานถล่ม คืออะไรถล่มเยอะมาก เราจะอยู่ในประเทศที่ ขับรถไปแล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่จริงๆหรอ คือขับรถแล้วการตายไม่ได้เกิดจากความประมาทของเรา แต่เกิดจากความประมาทของรัฐ อย่างนี้ก็ผมไม่รู้ว่าข้อความนี้มันจะไปถึงใครบ้างนะครับ แต่ว่า เราเรียกร้องมาตลอดว่าอยากให้ประเทศเราพัฒนา อยากให้เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่างว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับ ประเทศมหาอำนาจ และประเทศที่เล็กแต่พัฒนามากๆ เทคโนโลยีก้าวไกลมากๆ ยุติธรรมมากๆ คือญี่ปุ่น ประเทศที่พัฒนาแล้ว 2 ประเทศนี้ เมื่อเกิดเหตุการณ์เหมือนกันเป๊ะ เขาทำยังไง ถ้าคุณอยากจะเลียนแบบหรือนำ best practice วิธีการที่ดีที่สุดของประเทศที่พัฒนาแล้วมาปรับใช้ในประเทศไทยจริง คุณก็ต้องฟังวิธีการที่เขาแก้ไขปัญหาและลงโทษ เมื่อเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นด้วยว่าประเทศอื่นเขาทำยังไง ประเทศอื่นเขาทำแบบนี้ที่ผมพูดไปทั้งหมด 20 กว่านาที ส่วนประเทศเราทำยังไง ก็อยากฝากนะครับว่า เรื่องแบบนี้ มัน ความปลอดภัยของประชาชนมันคือความรับผิดชอบของรัฐนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็คงจะพูดเท่านี้นะครับ ผมต้องการจะสื่อสารเรื่องหลักนิติธรรม แล้วก็กระบวนการเชิงลงโทษของต่างประเทศบ้างมาเปรียบเทียบกับประเทศเรานะครับ ทุกอย่างที่พูดในคลิปนี้เป็นข้อเท็จจริงที่นำข้อมูลอ้างอิงมาจากข่าว ตามหน้าโซเชียลมีเดียตาม สำนักข่าว ชั้นนำของประเทศไทยนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตก็เอามาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจะเป็นพวกเรื่องตัวเลขหรือว่า เรื่องเหตุการณ์วันที่ผมอาจจะไม่แม่นยำแต่ น่าจะมีความเป็นไปได้สูงว่าถูกนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP พิเศษนี้ไปก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวด่วนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์การเปรียบเทียบเชิงอาชญาวิทยาเชิงนโยบายนะครับ ชอบอะไรแบบนี้ก็ให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถสมัคร Membership แล้วก็ Super Thanks ได้ด้วยนะครับ ผมจะได้มา มีกำลังใจในการผลิต คลิปให้ความรู้แบบนี้อีกนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ